กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้นะครับ คลิปนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมมาชม บัวที่ปลูกในกระถางนะครับ บัวหลวงนะครับ บัวหลวงดอกแดง ดอกใหญ่นะครับ ซื้อมาจากตลาดนัด จตุจักร ซื้อมาสองกระถางนะครับ กระถางละแปดสิบบาทหรือกระถางละร้อยนี่แหละผมจำไม่ได้ คือตอนแรก เราปลูกเอาน้ำประปา ปลูกใน ในกระถางนะครับ แล้วเขาเจริญเติบโตไม่ดีนะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าน้ำน่าจะ รสชาติเค็มเกินไปนะครับน้ำประปา เขาโผล่ขึ้นมาบนกระถางหน่อยเดียวเขาก็ ใบเขาก็แห้งเหี่ยวไปนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือได้แดดน้อยนะครับพี่น้อง ได้แดดน้อย บัวหลวงนี่ถ้าอยากจะได้ดูใบดูดอกสวยๆนี่ ต้องให้เขาได้แดดเยอะๆนะครับ เหมือนอย่างของผมเนี่ยนะครับ ผมไม่เคยปลูกบัวหลวง ในกระถางได้สำเร็จสักทีเลยนะครับคือ เต็มที่ก็ซื้อมาก็ อย่างซื้อมาจากตลาดนัดจตุจักรพอเราลงกระถางปุ๊บ ตอนเราซื้อมามีดอกตุมๆมีใบสวยๆมา ไม่ถึง ไม่ถึงสองเดือนสามเดือนนะครับ พอ อ่า ทั้งใบทั้งดอกเขาเราตัดทิ้งเพราะว่าเขาลาแล้วมันหมดอายุ ไปแล้วพอเราตัดปุ๊บ มันก็ไม่สวยเหมือนเหมือนเหมือนกับที่เขาปลูกมาเลยนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยตามที่เขา แนะนำมานะครับทางร้านที่เราซื้อ เขาก็บอกให้ใส่ปุ๋ยเม็ดแต่เป็นปุ๋ยเม็ด สำหรับเม็ด ใส่ต้นบัวนะครับเป็นเม็ดก้อนๆใหญ่ๆ พอเรา ทำตามอย่างนั้นปุ๊บก็ สองสามเดือนแรกนะครับสวยดีนะครับพอลงไปนานๆปั๊บมันก็เริ่มร่อยหรอร่อยหรอใบเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้คืนนี้ ผมก็มาจับจุดได้สอง สองสาเหตุนะครับก็คือหนึ่ง น้ำประปาเค็มนะครับ น้ำประปาเค็มแล้วก็สอง แดด แดดได้ ไม่ได้เท่าที่ควรนะครับ แดดไม่ได้เท่าที่ควรนะครับ ก็มีอยู่ครั้งนี้แหละที่ผมปลูกได้สำเร็จนะครับ ก็คือ ตอนแรก มาก็ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับนั่นฮะเหมือนไอ้ใบที่มันอยู่ตามน้ำนะครับ พอย้ายกระถางมาอยู่ตรงนี้นี่โอ้โหใบสวยเลยนะครับ ใบสวยแล้วก็มีดอกด้วยนะครับตอนนี้เขาแทงดอกมาแล้วอยู่ประมาณที่ สามดอกนะครับ ดอกแรกท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะครับดอกตุ่มๆใหญ่ๆนะครับดอกที่สองอยู่นู่นนะฮะ ดอกที่สามอยู่ข้างล่างนะครับกำลัง ชูขึ้นมา คืบกว่าๆแล้ว แล้วใบก็สมบูรณ์นะครับพี่น้องใบสมบูรณ์มากเนี่ยแดดเปรี้ยงเลยนะครับ ผมมาจับจุดได้สองอย่างก็คือน้ำประปานี่จริงๆแล้วเราไม่ควรใส่น้ำประปานะครับตอนแรกเริ่มปลูกนะครับ คือต้องให้เขาเป็นกรดเป็นด่างพอดีพอดีนะครับ ผมนึกออกว่าตอนไปซื้อต้นไม้นี่แม่ค้าเขาบอกว่า ถ้าได้น้ำคลองมาใส่น้ำคลองน้ำคลองธรรมชาตินะครับ มาใส่ในอ่างบัวเราเนี่ย แล้วก็ปลูกไอ้นั้นรากบัวเขาจะเดินไวมาก นะครับแล้วก็สองก็คือแสงแดดนะครับ ต้นไม้ทุกชนิดแหละครับเขาต้องการปุ๋ยนะครับ ทุกชนิดต้องการปุ๋ย เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะครับพี่น้อง ครับนี่ เราจะมาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่คือดอกตูมแล้วนะครับ อันนี้ กำลังสวยเลยนะครับ แล้วก็มีนี่อีกดอกหนึ่งนะครับ ใบของเขานี่สมบูรณ์นะครับ นี่ สมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับที่ออกดอกนะครับ คือเราไม่นับจากการที่ซื้อมาแล้วมีดอกติดมาด้วยนะครับ เพราะว่าอันนั้นเขา เจอน้ำนี่นะครับ พอเจอน้ำน้ำประปาที่เราใส่ในกระถางนี่แล้วก็ ใบเขาจะเป็นขอบช้ำตายหมดนะครับ นี่คือใบรุ่นเก่าๆนะครับเนี่ยเหลือแต่ก้านนะครับ ก็ตัดออกไปหลายใบเลยนะครับ แต่พอชุดนี้เขาแทงมาแบบ อลังการเลยนะครับเนี่ย นี่ซื้อมาแค่สองกระถางนะครับเราก็ใส่ ปุ๋ยที่แม่ค้าเขาแนะนำมาให้ใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยบัวนะครับ ใส่ตามปกตินะครับ เดือนละครั้งนะครับ นี่สวยงามนะครับ น้ำเราก็ใช้น้ำ คือเราเติมน้ำประปาทีเดียวก็ รอดูว่าเขาจะลดขนาดไหน ถ้าลดมากๆเราก็เติมมาอีกนะครับ เราจะไม่เติมทุกวันนะครับ เราจะไม่เติมน้ำทุกวันนะครับ เพราะว่า เรากลัวว่าน้ำมันจะเค็มเกินไปแล้วจะทำให้ ต้นของบัวเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับ ตุ่มๆใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ใบสมบูรณ์มากนะครับ ปกติแล้วปัญหาของเขาก็คือ เชื้อรานะครับพี่น้อง เชื้อรา เป็นได้ทุกที่นะครับ เชื้อรา เชื้อราเป็นได้ทุกที่ นี่ครับ โรครานะครับเนี่ย ของเราก็มีนะครับเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีนะครับเนี่ย แล้วก็นี่ เริ่มเป็นแล้วนะครับ เนี่ย ใต้ใบก็มีรอยหน่อยๆแล้ว แต่ว่าเขาจะแสดงอาการ มากน้อยแค่ไหนนั่นอยู่ที่สภาพของ อากาศ ดินน้ำนะครับ ภาพดินอากาศและกันน้ำ นะครับ สุดท้ายนี้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชม ทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ทางนี้กราบลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ